ดอกไม้ที่จัดว่าเป็นดอกสมบูรณ์จะต้องมีโครงสร้างครบทั้ง4ส่วนดังต่อไปนี้ 1. กลีบเลี้ยง 2. กลีบดอก 3. เกสรเพศผู้ 4. เกสรเพศเมีย ถ้าดอกไม้ดอกนั้น ในหนึ่งดอกมีเกสรครบทั้ง เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย เราก็จะเรียกว่าดอกไม้ดอกนั้นเป็นดอกสมบูรณ์และเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศ แล้วดอกไม้ทุกชนิดที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศ จะต้องเป็นดอกสมบูรณ์ด้วยเสมอไปหรือไม่อย่างไร คะมาดูตรงนี้กัน ดอกไม้บางอย่าง โครงสร้างบางส่วนอาจจะไม่ครบ เช่นอาจจะไม่มีกลีบเลี้ยง แต่ถ้าดอกนั้น นะคะ ยังคงมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะ ไม่ใช่ดอกสมบูรณ์คือขาดกลีบเลี้ยงไป ก็ยังจัดว่าดอกไม้ชนิดนั้นเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ เพราะมีทั้งสองเพศอยู่ในดอกเดียวกัน ทีนี้เราลองมาทำความรู้จักกับดอกไม้บางชนิดที่เขาเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ เช่นดอกปัตตะเวีย ดอกปัตตะเวียเนี่ยจะมีบางดอกที่มีเฉพาะเกสรเพศผู้ บางดอกมีเฉพาะเกสรเพศเมียนะคะ เพราะฉะนั้น ดอกปัตตะเวียนั้น นับว่าเป็นดอกสมบูรณ์ไหมคะ ไม่นับว่าเป็นดอกสมบูรณ์เนาะ เพราะขาด องค์ประกอบ ไปบางองค์ประกอบ อย่างที่คุณครูบอกไปว่าดอกสมบูรณ์เนี่ยต้องมีองค์ประกอบครบ4ส่วน คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย แต่ดอกปัตตะเวียนั้น ขาดไปบางองค์ประกอบ เช่น ถ้าเป็นดอกเพศผู้เนี่ยจะขาดชั้นของเกสรเพศเมียไป ถ้าเป็นดอกเพศเมียก็จะขาดชั้นของเกสรเพศผู้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นดอกปัตตะเวียเนี่ย ไม่ใช่ดอกสมบูรณ์ และดอกปัตตะเวียก็ไม่ใช่ดอกสมบูรณ์เพศด้วย เพราะว่าในหนึ่งดอกนั้นมีแค่เพศใดเพศหนึ่งเท่านั้น